มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวตากฝนกลางถนน ยืนโบกให้สัญญาณ กลัวตกคลอง หลังฝนถล่มที่อุบลค่ะ อิทธิพลพายุโนอึลนะคะที่กำลังพัดถล่มไทย โดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคอีสานที่พายุจะเคลื่อนเข้าสู่ภาคอีสาน บริเวณจังหวัดมุกดาหารนะคะ มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 170 กิโลเมตร ทางด้านตะวันออกของเมืองดานัง ประเทศเวียดนาม หรือที่ละติจูด 15.7 องศาเหนือ ลองติจูด 109.8 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ โดยเส้นทางพายุที่เคลื่อนผ่านจังหวัดมุกดาหาร นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น อุดรธานี หนองคาย หนองบัวลำพู เลย ส่งผลให้ฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมนะคะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ และล่าสุดนะคะทางเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานี ได้เผยภาพถนนสายหนึ่งที่เกิดน้ำท่วมขัง ส่งผลให้รถเล็กนะคะ รถใหญ่สัญจรผ่านไปมาลำบาก และขณะเดียวกันมีหญิงสาวคนหนึ่งที่หัวใจเธอน่ากราบมากจริงๆค่ะ ยืนตากฝนเพื่อบอกจุดถนน ให้ผู้ที่ใช้เส้นทางดังกล่าว เพราะกลัวว่ารถอาจจะตกลงคลองข้างทาง เนื่องจากน้ำท่วมจนมองไม่เห็น น่าชื่นชมมากๆเลยค่ะ ไม่รู้เอื้อยเราเป็นไผแต่ขอชื่นชมหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่ยืนตากฝนเพื่อบอกจุดถนน ถ้าเอื้อยเราบ่ยืนชี้บอกทาง รถอาจตกคลองข้างทาง เพราะน้ำท่วมจนมองไม่ออกว่าตรงไหนถนน ตรงไหนคลอง พิกัด ถนนทางเข้าโรงเรียนงามจิต ฝั่งบ้านเกษตร ใกล้ร้านชาลืมผัวครับ ขอขอบคุณภาพจากวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานีนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ